สวัสดีครับผมวันนี้เป็นวันปีใหม่และเรื่องใหม่นะครับเราก็จะมาพาดูเบื้องหลังกันนะครับนี่ครับเด็กๆยังนัดกันเลย โอ้โหขนาดเด็กๆยังนัดนี่ผมก็ไปนัดกับเพื่อนๆนะครับแล้วก็น้องๆนะครับว่าวันนี้จะออกแสดง และเราจะเล่นอะไรกันดี อยู่ว่างไม่ได้เลยผมมาต้องท่องก่อนครับเพราะออกฉากแรกด้วยเดี๋ยวผิดนี่ก็ไปนัดกับพี่ดอกดินนะครับเพราะออกด้วยกันทุกคนไปนั่งคุยกับพี่ดอกดินเลยว่าจะเล่นยังไงกันดีนะครับเดี๋ยวออกไปพลาดนะ นี่ก็สวดมนต์ไหว้พ่อแก่ขอพรกันสักหน่อยนะครับก่อนที่จะออกไปทำการแสดงอ้าวนี่ออกทำการแสดงฉากแรกกันแล้ว
สี สุเทพคิดหนักเพราะรักน้อง อารยาเนื้อทองคนงาม ถึงรู้ว่าผิด ก็จะทำเพราะรักมันตอกย้ำอย่างยิ่ง เลยปรึกษารุง ราชครูเพราะท่านเป็นผู้ เชี่ยวชาญความคิดลุงแน่แก้ได้ทุกด้านคงคอยประสานทุกสิ่ง
รับคำหลานชายใช้ปัญญา จะแก้ปัญหา หลานให้ คิดจะทำชั่ว จะกลัวทำไม โปรดฟังลุงไว้ เตรียมวิ่ง
ผมอาจจะเสียงสั่นๆหน่อยนะครับความรู้สึกเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ากรเก่งมากแล้วออกฉากแรกด้วยนะครับนี่ก็คือฉากที่สองที่ผมออกมานะครับก็จะประมาณนี้นะครับ พอออกฉากเสร็จก็ต้องมาเตรียมกันอีกนะครับเพราะว่าผมออกเองนี่ก็มานัดกับพี่แบงค์นัดกับเบลนะครับผมนัดกับบาสมาดูกันว่าโอ้นัดกันตลอดผมบอกเลยว่า ผมนัดตลอดทั้งเรื่องเพราะเราออกทั้งเรื่องแล้วก็นัดกันทั้งเรื่องเพราะว่าเดี๋ยวออกไปผิดนะครับทุกคน เอาออกไปอันนี้ก็ฟันกันมั่วเลย <laughs> อันนี้ก็ฟันกันโหด้วยบาสด้วยบาสพระเอกชัดๆสำหรับความรู้สึกเรื่องนี้นะครับก็บอกตรงๆเลยว่าเราซ้อมกันวันเดียวนะครับและก่อนก็ได้กระชั้นชิดมากนะครับแต่พวกเราก็ทำออกกันมาเต็มที่ที่สุดดีหรือไม่ดียังไงก็ทุกคนฝากติดตามพวกเราทีมงานศรรามน้ำเพชรกันด้วยนะครับผมติดตามช่องไอแชมป์ไว้ด้วยแล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับทุกคน